ผมชื่อแทน ย้อนไปเมื่อสิบปีที่แล้ว ผมเป็นเด็กผู้ชายธรรมดาธรรมดาที่ซนตามวัย ผมไม่เคยกลัวอะไร อาจเพราะผมโตมากับการดูแลตัวเอง พ่อแม่ของผมขายผักสด พวกเขาออกไปทำงานตั้งแต่ตีสามตีสี่ กว่าจะกลับบ้านก็ตอนเย็นย่ำ ผมไม่ค่อยได้อยู่กับพวกเขาเท่าไหร่ ช่วงเวลาส่วนใหญ่ของผมเลยถูกทิ้งไว้ให้หาวิธีเล่นเอง และนั่นทำให้ผมกลายเป็นหัวโจกในหมู่เด็กแถวบ้าน วันนี้พ่อแม่ของผมออกไปขายผักเหมือนเดิม และผมก็เรียกเพื่อนๆมาเล่นในสวนกล้วย ทุกคนชอบตามผม เพราะผมคิดเกมสนุกๆให้เล่นตลอด พวกเราตัดก้านกล้วยมาทำเป็นม้าก้านกล้วย วิ่งไล่กันไปทั่วสวน เหมือนกับว่าเราเป็นนักรบที่สู้ศึกอย่างดุเดือด แต่แล้วม้าของผมดันคอหักลงกลางศึก ผมเลยต้องมองหาก้านกล้วยอันใหม่เพื่อจะใช้แทน ผมมองไปรอบๆหาม้าก้านกล้วยตัวใหม่ เด็กทุกคนในกลุ่มวิ่งไล่เล่นกันอย่างสนุกสนาน แต่ผมยืนนิ่งใช้สายตามองหาก้านกล้วยที่สมบูรณ์แบบ ก้านที่ทั้งอวบและแข็งแรงที่สุดในสวน แล้วผมก็เห็นมัน ต้นกล้วยต้นใหญ่ที่ยืนต้นอยู่ในมุมสวน มันดูสูงและลำต้นอวบจนผิดปกติ ก้านกล้วยของมันดูแข็งแรง ผมมั่นใจว่านี่แหละคือม้าตัวใหม่ของผม ผมไม่รอช้ารีบวิ่งตรงไปที่ต้นกล้วยต้นนั้น โดยไม่ฟังเสียงเพื่อนๆที่ตะโกนตามหลังมา เดี๋ยวนะ ต้นนี้ใหญ่จริงๆ ผมพึมพำกับตัวเอง ต้นกล้วยต้นนี้สูงกว่าที่ผมคิด ลำต้นของมันดูหนาแน่น สีเขียวเข้มดูไม่เหมือนต้นกล้วยทั่วไป ผมเริ่มปีนขึ้นไปอย่างช้าๆ ใช้มือจับลำต้นที่ลื่นอยู่บ้าง แต่ความสูงของมันไม่ได้ทำให้ผมกลัว ตรงกันข้าม มันทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นขึ้นไปอีก ลมเย็นพัดผ่านใบกล้วยเหนือหัว เสียงของมันทำให้ผมหยุดฟังชั่วขณะ มันเหมือนเสียงกระซิบที่พัดมากับลม แต่มันฟังดูแปลกๆหน่อย ผมพยายามสลัดความคิดนั้นทิ้งไป พลางบอกตัวเองว่า แค่เสียงลมน่ะ ไม่มีอะไรหรอก พอปีนขึ้นไปถึงก้านกล้วยที่ผมเล็งไว้ ผมก็เริ่มดึงมันออกมา ผมใช้มือทั้งสองข้างจับแน่นแล้วออกแรงดึง แต่ทำไมมันไม่ขยับเลยล่ะ ผมพยายามดึงอีกครั้ง มันแน่นมากกว่าที่คิด โห เหนียวชะมัด เหงื่อเริ่มผุดขึ้นตามฝ่ามือและหน้าผากของผม ผมกัดฟันใช้แรงทั้งหมดดึงมันออกมาอีกครั้ง แต่ไม่ว่าจะดึงยังไง ก้านกล้วยก็ยังไม่หลุดออก ผมจึงตัดสินใจที่จะใช้วิธีสุดท้าย เอาล่ะ พร้อมนะ ก่อนจะกระโดดลงพร้อมดึงก้านกล้วยอย่างสุดแรงเกิด แล้วมันก็เกิดขึ้น เสียงแหลมแสบหูดังขึ้นทันทีที่ก้านกล้วยฉีกขาด มันไม่ใช่เสียงฉีกธรรมดาของต้นกล้วย แต่มันเป็นเสียงที่ดังแหลม เหมือนเสียงกรีดร้องของคนที่เจ็บปวดและโกรธแค้น ผมสะดุ้งสุดตัวจนร่วงลงมานั่งกับพื้น ลมรอบตัวเริ่มพัดแรงขึ้น ใบกล้วยรอบๆตัวผมพัดสะบัดไปมาราวกับมีบางอย่าง พยายามเตือนผมให้หนี แต่ผมยังนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น มองไปรอบๆ ใจผมเต้นแรงจนรู้สึกได้ ผมเริ่มรู้สึกไม่ดี แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ทันใดนั้นเสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านบน มันเหมือนเสียงปืนดัง เปรี้ยง ดังขึ้นก้องทั่วทั้งสวน เสียงนั้นทำให้หัวใจผมแทบจะหลุดออกจากอก ความรู้สึกเย็นวาบแล่นผ่านเข้ามาในหัวใจ ผมรู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองอยู่จากทุกทิศทาง ลมเริ่มพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ จนใบกล้วยกระทบกันดังซู่ซ่า แมลงที่อยู่ในสวนพากันบินหนีออกไปอย่างตื่นตระหนก เสียงนกพากันขรมอยู่บนท้องฟ้า ราวกับพวกมันรู้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้น ใจของผมเริ่มเต้นแรง หน้าอกผมแน่นขึ้นทุกวินาที เสียงเพื่อนๆที่เคยหัวเราะเมื่อครู่ก็หายไปหมด ทุกคนต่างพากันวิ่งหนีออกจากสวน ผมเหลียวมองรอบตัว พวกเขาวิ่งหายลับไปในพริบตา เหลือเพียงผมคนเดียวที่ยังยืนอยู่ตรงนั้น ผมพยายามหันหลังกลับเพื่อจะวิ่งหนี แต่ขาผมมันสั่นจนขยับไม่ออก รู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ เสียงลมพัดยังคงดัง แหวกอากาศรอบตัว เสียงใบกล้วยยังคงกระทบกันดังเหมือนกระซิบตลอดเวลา ต้องหนีแล้ว ผมบอกกับตัวเองในใจ แล้วผมก็ทำในสิ่งที่คิด ผมใช้แรงทั้งหมดที่มี วิ่งหนีออกจากสวนกล้วย โดยไม่หันกลับมามอง หัวใจผมเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกจากอก ผมไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในสวนตอนนั้น แต่ผมรู้แน่ๆว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ควรเจอ เมื่อผมกลับถึงบ้าน ผมทิ้งตัวลงบนเตียง พยายามทำใจให้สงบ แต่เสียงกรีดร้องที่แหลมแสบหูนั้น ยังคงดังก้องอยู่ในหัวของผมไม่หยุด ผมไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นที่สวนกล้วย แต่ผมรู้สึกว่ามีบางอย่างตามผมมาจากที่นั่นแน่ๆ ตอนนั้นผมนอนอยู่ในห้อง ข้างนอกบ้านเงียบสงัด จนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ความรู้สึกเย็นวูบวาบแทรกซึมผ่านผ้าห่มที่คลุมตัวผมไว้ ผมพยายามบอกตัวเองว่ามันไม่มีอะไร คงแค่ลมหนาวที่พัดผ่านมาทางหน้าต่าง แต่นั่นไม่ได้ช่วยให้ความกลัวหายไปเลย ผมหลับไปด้วยความเหนื่อยล้าและความกลัว แต่พอสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก ท้องของผมปวดจนแสบ มันร้องโครกคราก เพราะผมไม่ได้กินอะไรเลยทั้งวัน ผมตัดสินใจจะลุกขึ้นจากเตียง เพื่อไปหาอะไรกินในครัว แต่ทันทีที่ผมพยายามขยับตัว ผมก็รู้สึกเหมือนร่างกายถูกตรึงไว้ ขยับไม่ได้แม้แต่นิดเดียว ร่างกายผมชาไปหมด ใจเริ่มเต้นแรง ผมพยายามฝืนขยับแขนขา แต่ทุกส่วนในร่างกายเหมือนถูกพันธนาการไว้ ผมเริ่มกลัว ความกลัวที่ยากจะอธิบาย มันเย็นจนถึงกระดูก หัวใจเต้นโครมคราม เหมือนจะกระเด็นออกมาข้างนอก ผมพยายามกั้นหายใจ ตั้งใจฟังว่ามีอะไรผิดปกติรอบตัวหรือเปล่า แล้วทันใดนั้นผมก็รู้สึกได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่แค่ความกลัวธรรมดา มันคือความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านจากปลายเท้า และค่อยๆไต่ขึ้นมาถึงหัว ผมรู้สึกเหมือนมีบางอย่างหรือใครบางคนยืนอยู่ใกล้ๆ ใจผมสั่นจนรู้สึกเหมือนจะหยุดเต้นไปชั่วขณะ ผมค่อยๆเหลือบตามองปลายเตียง และสิ่งที่ผมเห็นทำให้เลือดในกายแทบหยุดไหล ผมเห็นเท้าสีดำสกปรก ยืนอยู่ตรงปลายเตียง ฝ่าเท้าคู่นั้นเหยียบอยู่บนผ้าห่มของผม มันไม่ขยับเลยสักนิดเหมือนรูปปั้น แต่ผมรู้ว่ามันมีชีวิต ผมค่อยๆไล่สายตาขึ้นไปช้าๆ หัวใจผมเต้นแรงขึ้น สายตาผมเลื่อนขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วผมก็เห็น ชายผ้าถุงสีเขียวเข้ม มันดูเก่าเหมือนผ้าถุงที่ถูกทิ้งไว้กลางแดดเป็นเวลานาน ผมรู้สึกได้ถึงกลิ่นอับที่ลอยมาปะทะจมูก ท่ามกลางความมืดที่ปกคลุมทั่วห้อง มีแสงเล็กๆจากหน้าต่างที่ส่องเข้ามาพอให้ผมเห็นรายละเอียดแค่นั้น มือเรียวยาวของมันห้อยลงข้างตัว มีเล็บยาวสีดำ มันยาวและโค้งเหมือนกรงเล็บสัตว์ ผมกั้นหายใจเมื่อเห็นแขนยาวเหล่านั้นดูไม่เหมือนของคนเลย แขนมันผอมและยาวเกินไป ทำให้ผมนึกถึงภาพที่เคยเห็นในหนังผีตอนเด็กๆ ผมพยายามหันหน้าหนี แต่ร่างกายขยับไม่ได้ หัวใจของผมตอนนี้เต้นจนเจ็บหน้าอก เหงื่อผมเริ่มไหลซึมออกมา ทั้งที่อากาศในห้องเย็นเฉียบ ผมไม่กล้าพอที่จะมองขึ้นไปอีก แต่ทันใดนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงมัน เสียงหายใจของมันที่อยู่ใกล้มาก เสียงหายใจนั้นช้าและหนัก มันไม่ใช่เสียงหายใจของคนธรรมดา แต่เหมือนเสียงหายใจที่เต็มไปด้วยความอาฆาต ผมรวบรวมความกล้าสุดท้าย พยายามหันหน้าไปมองมันให้ชัดๆ แล้วสิ่งที่ผมเห็นทำให้ผมตัวแข็งค้างไปเลย ใบหน้าของมัน ใบหน้านั้นเรียวยาวผิดปกติ ผิวหน้ามันบวม ช้ำ และเต็มไปด้วยรอยเลือด และน้ำหนองที่ไหลออกมา รอยเส้นเลือดสีดำปูดขึ้นมาเต็มใบหน้าของมัน ดวงตาของมันขาวโพลน ไม่มีลูกตา ไม่มีแววตาเหมือนมนุษย์ ปากของมัน ริมฝีปากสีดำสนิท ฉีกกว้างไปถึงหู เผยให้เห็นฟันแหลมคม ที่เรียงเป็นแนวเหมือนสัตว์ป่า ผมรู้สึกว่าหัวใจของผมหยุดเต้นไปชั่วครู่ มันค่อยๆยื่นหน้าเข้ามาใกล้ผมมากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ จนผมได้กลิ่นเหม็นเน่าจากตัวมัน กลิ่นเหมือนซากศพที่ถูกทิ้งไว้นานจนเน่าเฟะ ผมพยายามอ้าปากกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดๆออกมา แล้วมันก็พูดขึ้นมา เสียงผู้หญิงเยือกเย็น
สนุกไหม
มันถามด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน ปากของมันค่อยๆฉีกกว้างออก เป็นรอยยิ้มที่ไม่มีความสุขใดๆ มีแต่ความโหดเหี้ยม ผมพยายามดิ้นสุดชีวิต แต่มันไม่ขยับ มันดูเหมือนยิ่งสนุกกับการเห็นผมหวาดกลัว รอยยิ้มของมันยิ่งกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนผมเห็นฟันของมัน ฟันพวกนั้นยาวเรียวและแหลมเหมือนเขี้ยวสัตว์ ผมพยายามกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงออกมาเลย ในที่สุด ผมทนไม่ไหว ร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่สิ่งที่ผมได้ยินคือเสียงหัวเราะของมัน มันขยับกรงเล็บมาที่ไหล่ของผม แล้วกรงเล็บยาวสีดำนั้นแทงทะลุเข้าไปในเนื้อผม ความเจ็บปวดแล่นเข้ามาจนผมหวีดร้องในใจ
กูอยู่ของกูดีๆ มึงก็มาทำร้ายกู กูจะให้มึงรู้บ้างว่า กูเจ็บแค่ไหน
มันพูดด้วยเสียงกร้าวและข่มขู่ ก่อนที่มันจะยิ้มกว้างขึ้นอีก มันกำหน้าลงมาใกล้ผม ริมฝีปากดำของมันเปิดกว้าง เหมือนจะกลืนผมเข้าไปทั้งตัว ผมกลัวจนตัวแข็ง พยายามจะตะโกนเรียกพ่อแม่ แต่เสียงที่ออกมามีเพียงลมหายใจขาดห้วง แล้วทันใดนั้นเอง ผมได้ยินเสียงพ่อที่อยู่นอกห้อง เรียกผมด้วยความตกใจ เสียงนั้นดังก้องเหมือนเสียงที่มาจากที่ไกลๆ ผีร้ายชะงักไปทันที แล้วหันขวับไปที่ประตู ประตูห้องถูกกระแทกเปิดออกอย่างแรง พ่อพุ่งเข้ามาพร้อมมีดในมือ เขาฟันใส่หัวของผีร้ายนั้นอย่างแรงสุดกำลัง ผมเห็นมันกรีดร้องและถอยหนีไป พ่ออุ้มผมออกจากห้อง วิ่งผ่านความมืดจนถึงห้องพระ แม่กำลังจุดธูปเทียน พ่อพันสายสิญจน์รอบตัวผม ในขณะที่เสียงประตูสั่นอย่างรุนแรง ผมทั้งกลัวและเจ็บจนหมดสติไป เช้าต่อมาผมตื่นขึ้นมาโดยที่ร่างกายยังช้ำ ไหล่ขวาของผมยังปวดแสบจนขยับไม่ได้ หลังจากนั้นพ่อส่งผมไปอยู่กับตายายที่ต่างจังหวัด สองสัปดาห์ต่อมาถึงได้กลับมาอยู่บ้าน และได้รู้ความจริงว่าพ่อโกรธจัดเลยไปโค่นต้นกล้วยต้นนั้นทิ้ง ทั้งยังกำจัดโดยการเผาจนไม่เหลือซาก ผมไม่เคยลืมสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้น และไม่กล้าไปยุ่งกับต้นกล้วยอีกเลย